เพื่อนๆคนไหนอยากเติมเกมคุกกี้รันแบบเติมสนุกไม่สะดุดก็ต้องที่ CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจลิงก์เติมอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เพื่อนๆคนไหนเล่นเกมที่มี auto แต่ไม่มีเวลา ผมขอแนะนำนี่เลยครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ที่จะมาช่วยคุณให้สบายขึ้นนั่นเอง ปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วก็ยังช่วยฟาร์มได้นะครับ มีทั้งใน Android PC iOS เลยนะครับ หรือใครอยากเปิดคุกกี้รัน 2 จอแบบที่ผมเคยทำก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพ็กเกจก็มีหลากหลายราคาตามกำลังทรัพย์ของเราเลยนะครับ แต่ถ้าอยากคุ้มค่าผมขอแนะนำ MVIP นะครับ แพงกว่าแต่สบายกว่าสะดวกกว่า แล้วก็สเปคแรงกว่าเกือบ 3 เท่าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ทุกคู่ผสมจะมี buff rare เอ้ย อันนี้อะไร เยลลี่เครื่องประดับ อันนี้ สุดทางนะครับมา แม่จักกวาวอ่ะ เอ้ย ไม่อยากเล่นเลย โอ้ยไม่อยากเล่นเลย แต่เยลลี่โคดีสุดแล้วเนาะนะครับ ตัวโปรดตัวโปรด โปรดแค่ไหนก็ดูแล้วกันนะครับ โปรดแบบไม่อยากเล่นอ่ะ โปรดออกไปจากชีวิตฉันอะ แต่ยังดีนะ เวลา skill มันก็ติดไอ้เนี่ย ติดลูกไฟอ่ะ ก็ดี มาอีกอะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ไปฟาร์ม candy ตัวใหม่มาได้แค่หนึ่งชิ้นมันเล่นยากไง
ทำไมไม่ชอบ
เหมือนที่ผมบอกอ่ะ มันต้องกระโดด โอ้โห พุดดิ้งมา2พุดเลยเหรอ อาจจะยังนะครับ สุดทางเนาะนะครับมา โอ้ อ่ะสุ่มมาเด็ดดีกว่า โอ้ย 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 สภาพอ่ะ ปลากระเบนนะครับ โอ้ยหัวจะปวดกับดวงตัวเอง ดีนะมีสุ่มหมัดเด็ดนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว แต่จริงๆผมว่าแม่เหล็กก็เสร็จแหละ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตัวมา ก็มาสกาย ยิงผู้หมีเอ้ยได้อยู่ทำลายผลิตหมีเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ แม่เหล็กไหม เลือกแม่เหล็กก่อนดีกว่านะครับ เอาแม่เหล็กก่อนดีกว่าอุ่นใจเดี๋ยวไม่มีแม่เหล็กอีกนะครับ โอ้โหสภาพ นะครับ เฮ้ย เกินขนาดนั้นเนาะนะครับ โหเหรียญนี่ครับ พ่อมดเหรอ สุธามา เฮ้ย ผมว่าเสร็จแหละผมเอาบัฟก่อนดีกว่า ผมว่าเสร็จทุกคนว่าเสร็จไหม10,000เอาบัฟมาเยอะๆก่อนดีกว่า ถ้าไม่เสร็จนี่ฮาเลยนะ ถ้ายอมรับ จะได้รับเบอร์รับ <laughs> บัฟเพิ่มคะแนนนะครับ 4% เฮ้ยได้อยู่นะผมว่า 4% เลยนะครับ มาดูบัฟเราก่อน ยิงผู้เหรียญแม่เลขทำลายออกหมียิงผู้หมีนะครับ เพิ่ม 4% นะ ยิงเยลลี่โค นะครับได้อยู่ได้อยู่ จบแล้วเนาะ ไม่เสร็จอ่ะ <laughs> เอาตัวแทนก็จบแล้วเนาะ ก็ไม่เสร็จอยู่ดี ไม่เสร็จ เยอะกว่าเดิมแต่ก็ไม่เสร็จอ่ะอีกรอบไหมแย่แล้วนะ ไม่มีทางโอ้ my god ทำใจ ไม่เนี่ยเสร็จแน่นะครับอ่ะ โอ้โหสภาพ เลยอะพูดตามตรงเอาเชอรี่แล้วกันนะ มี buff หน่อยเอามา ไม่อยากเล่นสักตัว <laughs> มาเชอรี่แล้วกัน ทำอะไรไม่ได้แล้วครับทำใจอย่างเดียว ไม่เสร็จก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะเควส โหรู้อย่างนี้เลือกถั่วแดงก็จบแล้วนะครับชีวิตผม โลภเกิน เนี่ยเป็น โลภมากได้ตัวกากเลยจริงนะครับผมว่า ผมโลภมากเกินความผิดผมเอง น้อย ไม่เป็นไรครับ อันนี้อะไรนะ ทำลายสิ่งกีดขวางหรอ กลางหรอ กลางก็กลางนะครับ แวมไพร์แวมไพร์ หาตัวไกลๆเนาะ ซีดเลย เอาอันนี้ดีกว่าไม่กล้าเสี่ยงเท่าไหร่ครับ หัวหน้าผมจะ play safe แล้ว น้อยอ่ะความโลภของผมเป็นเหตุ โหได้เลือดตรงนี้สภาพ เก็บไว้หมด โหได้เยอะอยู่นะ ไม่เสร็จแต่เกือบเสร็จนะ ผมมันไม่งอกแล้วอ่ะ เฮ้ยมันไม่งอกแล้วอ่ะ อ๋องอกอยู่ นะครับ โอ้โห เลือกเลยอีกแล้ว สภาพ รีเลยอ่ะเลือก ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆก็ไหนๆ โอ้ยต้องกระโดดอีกไม่อยากกระโดดเลย อะไรวะเนี่ย เกม โอ้โหอย่างเซ็งอะทุกคนทำไมนินจาเขาวิ่งไกลวิ่งนานวิ่งอยู่นั่นแหละ วิ่งอะไรไม่รู้อ่ะ ตีป้อมจนลืมไม่คิดจะขึ้นท็อป20บ้างเลยเหรออุ้ยแรงมาก แรงมาก ผมคิดนะแต่มันไม่มาให้ผมอ่ะสินะครับ ได้เครื่องประดับหมีทำลายสิ่งกีดขวางเมื่อตัวใหญ่ยิงผู้เหรียญ ผลิตเยลลี่เครื่องประดับแล้วก็ผลิตเหรียญเมื่อทำลายนะครับ ป้านุกชุนดีไหมครับกำลังซับเหลือๆ 20,000 กว่าเพชร ถ้าปั้นมาเล่นผัด2ก็ได้นะแต่มันก็มีผัด2ตัวอื่นนะครับ ได้ทำลายออกตัวใหญ่ โอ้ยเห็นไหมผมมีลางสังหรณ์ วันลอยกระทงว่าผมจะได้ตัวใหญ่โห ดีหรอเราหาอะไรนะทำลาย500ชิ้น โอ้โหอะไรเนี่ย ไม่แย่เท่ากับสวยตลอดใช่ไหมนะครับ โอ้โห ผมว่าโดนแกล้งอีกแล้วทรงมาแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราพลาดไปแล้วเนาะนะครับ ไม่เป็นไรครับช่างมัน โลภมากก็จะเป็นแบบนี้แหละโอ้ผมโลภมากผัดเดียวเองแต่ทุกอย่างมันพังเป็นโดมิโนเลยเหรอ เลือกน้องกุ๊กไก่ก็ได้มาน้องกุ๊กไก่ โอ้โหน้องกุ๊กไก่ ไปได้อยู่มั้ง ได้อยู่น้องกุ๊กไก่มา น้อยไปก็ไม่ได้อะไรนะครับหวังทุกคนช่วยภาวนาให้ผมได้ที่หนึ่งเหอะปีใหม่แล้วนะปีม้า ซึ่งไม่เกี่ยวเดี๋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 ยว เห็นอะไรร่วงไหมทุกคน เห็นอะไรร่วงเกมบั๊กหรอทำไมมันร่วงบน bonus time อ่ะ ทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหม มันร่วงใน bonus time นะตะกี้นะ คือผมดูผิด คือผมตาฝาด มันร่วงใน bonus time ได้ด้วยเหรอ มันเกิดขึ้นอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นอะไร จะเสร็จไหมเนี่ย quest เอาอย่างน้อย quest ก็เสร็จนะครับ ไม่เสร็จนี้ผมร้องเลยนะ โอ้แต่แต้มดีอยู่ มาครับ ดูดิมันจะร่วงใน bonus time อีกไหม ผมขึ้นข้างบนแล้วกันนะครับ เฮ้ยร่วงจริงด้วยทุกคนมันเป็น bug หรอ ทำไมมันร่วงใน bonus time แล้วผมจะเก็บไงอ่ะ มันร่วงใน bonus time แล้วผมจะเก็บไงนี้ มันร่วงใน bonus time อ่ะ โอ้โหได้เลือดอีก เดี๋ยวจะเชื่อ บั๊กมา เหมือนตกหลุมไม่ได้แต่ความดึงขึ้นจากหลุม บั๊กไหมหัวร้อน เฮ้ย โอ้ debuff มาในวันที่เราไม่มี ในวันที่เราไม่ได้แกะของขวัญเนี่ยนะเกมทิ้งได้ครับ
ต้องลบโห
เอาทำลายออกพุ่งแล้วกัน เฮ้ย อัศไหมล่ะ เอาอันแรกมาชดชีวิต เฮ้ยอัศวินไหม ผมว่าเลือกเลยดีกว่านะครับ เราไม่ได้แกะของขวัญเราทำ buff quest ไม่เสร็จในผัดเดียวแต่ก็ได้อยู่มั้ง ได้แบบ epic ด้วยนะประเด็นนะครับ เราจะทำ quest ได้ไหมเราจะที่หนึ่งหรือเปล่า ให้อัศวินทำนายกันนะครับ ไปเลยครับ มาครับไปครับ มาครับ โอ้โห อัศวินแบกไม่เกินจริงนะครับ โอ้โหเกือบ 5,000 ล้านอ่ะ โหขึ้น ต้องวิ่งสดอ่ะ ขออนุญาตรีนะครับ แวม มาอีกแล้วล่าเริงพูดถึงล่าเริงล่าเริงก็มา เฮ้ย โอ้โหสตรอเบอรี่ไหม <laughs> สตรอเบอรี่ไหม เอาปะคอนเทนต์เอาไหมทุกคนคอนเทนต์ไหมไหนๆก็ไหนๆละ ใครบอกสตอไม่ให้บัฟ มา สตอแจก buff legend นะครับ ของจริง <laughs> มาครับ อย่าดูถูกสตอผมบอกเลย ทำลายออกหมีด้วยนะประเด็นนะครับทำลายออกพุ่มทำลายออกตัวใหญ่ โหไอหอยนั่นผมไม่ได้โดนหอยเลยอ่ะ โอ้ก็ไม่ใช่เล่นๆนะ ก็ไม่ใช่เล่นๆนะ ก็ไม่ใช่เล่นๆนะแต่ถ้าตัวดีกว่านี้จะดีมากนะครับสตอคลั่ง โหเลมอนมากเลมอนมาก เฮ้ย เจ้าทะเลลึกได้ไหม ขอดู buff หน่อย buff มีทำลายออกหินทำลายออกลูกไฟนะครับ ทำลายออกตัวใหญ่มียิงเครื่องประดับ นะครับ มี ผลิตเหรียญยิงผู้เหรียญ มียิง missile พลังชีวิตลดช้ายิงผู้แม่เหล็กทำลายออกหมียิงผู้หมี เยลลี่โค สุดทางดีกว่าเนาะ ไหนๆก็ไหนๆละ ไม่ใช่ common ล้วนอีกนะ โอ้โหสภาพ ของโซดา มันได้พุ่งมาเฟืองมาเฟืองมาเฟืองนะครับ มาขอที่หนึ่งเหอะที่หนึ่งแบบคอนเทนต์น่ะรู้จักบอ เฮ้ยผมต้องได้ 4,000 ล้านเลยเหรอ ไม่เป็นไรครับเรามีเกาะอยู่นะได้อยู่ คิดว่าผมจะได้ที่หนึ่งไหม ทุกคน หาจัดเลยนะ ที่หนึ่งหาจัดเลยนะ ที่หนึ่งหาจัดเลยนะ quest ก็ไม่เสร็จนะครับโอ้ เฮ้ย ไหนใครบอกว่าผมไม่คิดเอาอะไรนะเอาที่20บ้างเหรอเป็นไง เฮ้ย อย่างฮะ quest ก็ไม่เสร็จนะครับ Comeback is real ใช่ไหม comeback เพราะสตอนะสตอแบกของจริง quest ก็ไม่เสร็จอะไรก็ไม่เสร็จอ่ะ แล้วตัวแกงด้วยนะแต่ละผัดใช่ไหมนะครับโอ้สุดยอด ผิดตั้งแต่ผมเลือกโสม